เมื่อโรคอัลไซเมอร์ส่งผลกระทบต่อผู้คนทั่วโลกมากขึ้น โดยเฉพาะผู้หญิง การดูแลสมองของเราจึงกลายเป็นเรื่องสำคัญอันดับต้นๆ แต่เราจะดูแลอวัยวะที่เข้าถึงได้ยากเช่นนี้ได้อย่างไร ลิซา มอสโคนี นักประสาทวิทยา ผู้อำนวยการคลินิกป้องกันโรคอัลไซเมอร์ในสหรัฐอเมริกา และผู้เขียนหนังสือ Brain Food และ The Brain ได้เสนอแนวคิดที่น่าสนใจว่า สมองเป็นอวัยวะที่ได้รับผลกระทบจากโภชนาการที่ไม่ดีมากที่สุด อาหารที่เป็นอันตรายส่งผลเสียต่อสมองมากกว่าที่อาหารดีจะให้ประโยชน์ วันนี้เราจะมาดูกันว่า อาหารของเราสามารถช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมอง และป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้อย่างไร
คุณรู้หรือไม่ว่าสิ่งที่เรากินในแต่ละวันคือรากฐานของโรคอัลไซเมอร์ เมื่อได้รับการวินิจฉัยแล้ว ปัจจุบันยังไม่มีวิธีรักษาที่สามารถรักษาโรคอัลไซเมอร์ให้หายขาดได้ สิ่งที่ดีที่สุดที่เราทำได้คือการป้องกัน มีหลายสาเหตุที่ทราบกันดีของโรคเสื่อมประสาทชนิดนี้ และหนึ่งในปัจจัยที่วงการประสาทวิทยาให้ความสนใจมากในปัจจุบัน คืออาหารของเรา โภชนาการที่ไม่ดีจะทำลายเซลล์สมองอย่างเงียบๆ และลดปริมาตรของสมอง เตรียมพื้นฐานให้กับโรคทางระบบประสาทและการรับรู้
นักวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ เห็นพ้องกันว่าการหลีกเลี่ยงอาหารที่เป็นอันตรายสำคัญยิ่งกว่าการรับประทานอาหารที่ดีเป็นครั้งคราว แล้วอาหารชนิดใดที่เราควรหลีกเลี่ยงอย่างเด็ดขาดเพื่อปกป้องสมอง ต่อไปนี้คืออาหาร 6 ประเภท ที่เป็นอันตรายที่สุดต่อสุขภาพกายและใจ ซึ่งเมื่อบริโภคเป็นประจำจะสะสมในสมอง ทำลายโครงสร้าง เร่งความเสื่อม และส่งเสริมโรคเสื่อมประสาท
คุณรู้หรือไม่ว่า อาหารสีขาวที่คุณบริโภคทุกวัน เป็นหนึ่งในอาหารที่แย่ที่สุดต่อสุขภาพ อาหารสีขาวหมายถึงคาร์โบไฮเดรตขัดสี เช่น น้ำตาลขาว ข้าวขาว และแป้งสาลีขัดขาว เหตุใดจึงเป็นอันตราย แม้เราจะบริโภคทุกวัน แต่คาร์โบไฮเดรตขัดสีมาจากธัญพืชเต็มเมล็ด ที่ถูกกำจัดใยอาหารและสารอาหารส่วนใหญ่ เหลือเพียงน้ำตาลและฟรุกโตสเท่านั้น ธัญพืชขัดสีจึงเป็นเพียงพลังงานเปล่า ที่ทำให้น้ำตาลและอินซูลินในเลือดพุ่งสูงอย่างรวดเร็ว
จากการศึกษาพบว่าผู้ป่วยเบาหวานมีความเสี่ยงเป็นโรคอัลไซเมอร์มากกว่าคนทั่วไปถึง 2 เท่า นอกจากนี้ยังพบว่าการรับประทานอาหารที่มีค่าดัชนีน้ำตาลสูงเพียงอย่างเดียว สามารถลดความสามารถในการรับรู้และทำลายความจำได้ ความเสียหายของความจำไม่ได้เกิดเฉพาะในผู้สูงอายุ แม้แต่คนหนุ่มสาวที่สุขภาพดี ซึ่งบริโภคอาหารขัดสีจำนวนมาก ก็มีความจำแย่กว่าผู้ที่ไม่บริโภค การเสื่อมของความจำนี้เกิดจากน้ำตาลส่วนเกินที่ก่อให้เกิดการอักเสบในฮิปโปแคมปัส ซึ่งเป็นส่วนของสมองที่ควบคุมความจำและการเรียนรู้ การอักเสบถือเป็นสัญญาณเริ่มต้นของโรคอัลไซเมอร์ ควรแทนที่อาหารขัดสีด้วยอาหารเต็มรูปแบบ เช่น น้ำตาลไม่ขัดสีหรือน้ำผึ้งธรรมชาติแทนน้ำตาลขาว ข้าวกล้องหรือข้าวป่าแทนข้าวขาว และขนมปังโฮลวีตแทนขนมปังขาว
การบริโภคไขมันทรานส์มากเกินไปเป็นอันตรายต่อสมอง ไขมันทรานส์ตามธรรมชาติที่พบในเนื้อสัตว์ หรือผลิตภัณฑ์นมไม่ใช่ปัญหาใหญ่ ปัญหาที่แท้จริงคือไขมันทรานส์สังเคราะห์ ซึ่งเกิดจากการแปรรูปน้ำมันพืชให้เป็นมาการีน ไขมันทรานส์หรือไขมันไฮโดรจิเนตถูกใช้กันอย่างแพร่หลายในอุตสาหกรรมอาหาร เพื่อยืดอายุการเก็บรักษา
การศึกษาจากมหาวิทยาลัยปุนตาพบว่า การบริโภคไขมันทรานส์ในปริมาณมากทำให้สมองหดตัว ลดความสามารถด้านการรับรู้และความจำ และเพิ่มความเสี่ยงของโรคเสื่อมประสาท ไขมันทรานส์พบได้ในมาการีน อาหารสำเร็จรูป เค้กอุตสาหกรรม คุกกี้ ช็อกโกแลตบาร์ และอาหารจานด่วนเช่นพิซซ่า เฟรนช์ฟราย นักเก็ต และขนมหวาน ทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าควรหลีกเลี่ยงไขมันทั้งหมด เพราะไขมันที่ดีมีบทบาทสำคัญในการปกป้องสมอง โดยเฉพาะไขมันโอเมก้า 3 ซึ่งช่วยลดการอักเสบ เพิ่มขนาดสมอง และปกป้องสมองจากโรคเสื่อม
สารให้ความหวานเทียมที่ใช้แทนน้ำตาล พบได้มากในน้ำอัดลม เครื่องดื่มไดเอทและเครื่องดื่มที่ระบุว่าไม่มีน้ำตาล งานวิจัยในสัตว์ทดลองพบว่า การบริโภคสารให้ความหวานเทียมมากเกินไป ส่งผลเสียต่อความสามารถในการรับรู้และอารมณ์ การศึกษาหนึ่งพบว่า ผู้ที่บริโภคสารให้ความหวานเทียมในปริมาณมาก มีแนวโน้มเป็นโรควิตกกังวล และภาวะซึมเศร้ามากขึ้น ผู้ที่ดื่มเครื่องดื่มที่มีสารให้ความหวานเทียมเป็นประจำ มีความเสี่ยงเป็นโรคหลอดเลือดสมอง หรืออัลไซเมอร์สูงขึ้นถึง 3 เท่า
แม้การดื่มแอลกอฮอล์จะเป็นความสุขอย่างหนึ่งของชีวิต แต่การดื่มมากเกินไปเป็นอันตรายอย่างร้ายแรงต่อสมอง การดื่มเรื้อรังทำให้ระบบเผาผลาญเปลี่ยนแปลง ลดปริมาตรสมอง และทำลายสารสื่อประสาท ผู้ที่ดื่มเป็นประจำมักขาดวิตามิน B1 ซึ่งนำไปสู่ความผิดปกติของสมอง ความจำเสื่อม และปัญหาทางสายตา แอลกอฮอล์ที่ผสมกับเครื่องดื่มหวานยิ่งเป็นอันตราย บางคนเชื่อว่าการดื่มในปริมาณพอเหมาะดีต่อสุขภาพ แต่ปริมาณที่ถือว่าพอเหมาะนั้นน้อยมาก คือเบียร์ประมาณ 350 มิลลิลิตร หรือไวน์ 148 มิลลิลิตร ต่อครั้ง การดื่มไวน์ทุกวันไม่ถือว่าเป็นความพอดี การดื่มสัปดาห์ละครั้งมีอันตรายน้อยกว่า
อาหารแปรรูปขั้นสูง มีเกลือ น้ำตาล และไขมันสูง แต่มีคุณค่าทางโภชนาการต่ำ ได้แก่ น้ำอัดลม เครื่องดื่มชูกำลัง มันฝรั่งทอด พิซซ่า แฮมเบอร์เกอร์ ไอศครีม และซุปสำเร็จรูป อาหารเหล่านี้ส่งผลเสียต่อการเผาผลาญของสมอง และทำให้โครงสร้างสมองลดลง ซึ่งเป็นลักษณะของโรคอัลไซเมอร์ นอกจากนี้ยังลดการผลิตโปรตีน BDNF ซึ่งจำเป็นต่อสุขภาพของเซลล์สมองและความจำระยะยาว
สาร AGE หรือผลิตภัณฑ์ไกลเคชันขั้นสูง เกิดขึ้นเมื่อน้ำตาลทำปฏิกิริยากับโปรตีนในกระบวนการปรุงอาหารที่อุณหภูมิสูงกว่า 120 องศาเซลเซียส เช่นการย่างหรือการทอด สารเหล่านี้ก่อให้เกิดการอักเสบ ความเครียดออกซิเดชัน น้ำหนักเพิ่ม ผิวแก่ก่อนวัย และส่งเสริมโรคอัลไซเมอร์ อาหารที่มี AGE สูง ได้แก่เนื้อย่างโดยเฉพาะเบคอน ซึ่งมี AGE ในปริมาณสูงต่อ 1 หน่วยบริโภค ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้ควบคุมการบริโภค AGE ให้น้อยกว่า 1,000 กิโลยูนิตต่อวัน และเลือกการนึ่งหรือต้ม แทนการทอดหรือย่าง โดยสรุป อาหารที่ไม่ดีไม่เพียงทำร้ายร่างกาย แต่ยังทำลายสมองของเราด้วย สิ่งที่เรากินมีผลโดยตรงต่อคุณภาพชีวิตของเรา มาตระหนักถึงการเลือกอาหาร และแก่ชราอย่างมีสุขภาพดีไปด้วยกัน หากคุณเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดถูกใจ และสมัครติดตามเพื่อรับเคล็ดลับสุขภาพเพิ่มเติม ขอบคุณครับ